ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net
รายการภาษาฝรั่งเศส Dites-moi tout ครั้งที่ 45
Dites-moi tout.
Bonjour chers auditeurs, vous allez bien? สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง คงจะสบายดีนะคะ เรายังคงพบกับรายการภาษาฝรั่งเศสชุด Dites-moi Tout โดยรู้จักสำนวนที่ใช้กับ verbe ต่างๆ โดยเฉพาะ verbe ที่กระจายเป็นพิเศษ ที่ให้ไว้ส่วนใหญ่ก็เป็น temps présent ครั้งที่แล้วเราได้พบกับ verbe connaître ที่แปลว่ารู้จัก แล้วก็ได้ให้ความหมายของ verbe savoir ที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกัน verbe savoir แปลว่าทราบ รู้ ที่พบในบทสนทนาก็มีทั้งสอง verbe นี้อยู่ด้วยกันนะคะ เช่นที่เราพบมาจากประโยคที่สองที่ Geneviève บอกว่า เธอจะโทรศัพท์ไปถาม Gisèle ว่าต้องการอะไรหรือไม่ J'appelle juste Gisèle pour savoir si elle n'a besoin de rien. พบ verbe savoir ค่ะ แล้วเราก็ได้รู้จักการใช้ verbe connaître ซึ่งคราวที่แล้วได้พบมาอยู่ในรูปต่างๆ วันนี้ก็จะได้พบต่อไป นอกจากนั้นก็จะได้พบการใช้ ne rien ซึ่งได้ให้ตัวอย่างการใช้ไว้ในท้ายหน้า 108 ลองดูด้วยกันนะคะในหน้า 108 เวลาเป็นรูปประโยคที่ใช้ในtemps présent ก็เหมือนกับ ne pas นั่นแหละค่ะ ก็จะวาง ne กับ rien เหมือนกับที่เคยเรียนให้ทราบว่าเราทำซองวิช ne pas ขนมปัง เพราะฉะนั้น ne rien ก็ลักษณะเหมือนกัน มี verbe อยู่ตรงกลาง เช่นตัวอย่างที่ให้ไว้ il ne dit rien เขาไม่พูดอะไรเลย นี่ถ้าหากเป็น ne pas ก็เป็น il ne dit pas นี่มีข้อสังเกตว่าถ้ามีกรรม ก็เหมือนกับ ne pas นี่อีกแล้วค่ะ คือกรรมจะอยู่ติดกับ verbe จากบรรทัดตัวอย่างต่อมา il ne te dit rien il ne te dit rien เขาไม่พูดอะไรกับเธอเลยเหรอจ๊ะ สังเกตเห็นไหมคะว่า te นั้นอยู่หน้า verbe คือ dit นี่ถ้าหากว่าเป็นในtemps passé composé เราจะใช้ตัว verbe ช่วยอยู่กลางระหว่าง ne กับ rien อย่างเช่นถ้าหากเป็นประโยค passé composé ธรรมดานะคะ Il a dit Il a dit เวลาที่เราใช้กับ ne rien ก็เป็น il n'a rien dit เมื่อมีกรรม กรรมนั้นก็จะอยู่หน้าคำกริยาช่วยค่ะ ประโยคที่แล้ว il n'a rien dit ก็เป็น il ne t'a rien dit Il ne t'a rien dit ขอให้ท่านผู้ฟังจำรูปประโยคเหล่านี้ไว้ แล้วก็พยายามอ่านออกเสียงดังๆ จะดีที่สุดเลยล่ะค่ะ ทำนองเดียวกันถ้าหากเป็นคำกริยาสองตัวอยู่ด้วยกัน เราก็จะใช้ ne rien กับ verbe ตัวแรกที่กระจาย เช่นที่กัสตงบอกกับเจนวีเอฟว่า คุณจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะ เขาใช้ว่า vous n'allez rien voir vous n'allez rien voir แล้วก็ได้ให้ข้อสังเกตการใช้ภาษาข้างล่างสุดของหน้า 108 เช่นกัน ให้คำศัพท์ไว้ว่า appeler ตามปกตินั้น ที่เราเคยพบมาแปลว่าเรียก อย่างเช่น j'appelle mes enfants ฉันเรียกลูกๆ แต่ในที่นี้มีความหมายเหมือนกับ téléphoner ก็เหมือนกับ to call ในภาษาอังกฤษ คือแปลว่าโทรศัพท์ด้วยเหมือนกัน นอกจากจะเรียกเฉยๆนะคะดังนั้น verbe appeler นอกจากแปลว่าเรียก แปลว่าโทรศัพท์อีกด้วย เช่นที่เจนวีเอฟบอกกัสตงในบรรทัดที่สองที่เราพบเมื่อสักครู่นี้นะคะว่า J'appelle juste Gisèle pour savoir si elle n'a besoin de rien ในที่นี้ j'appelle ก็คือ je téléphone ตอนนี้เรามาพบการสนทนาระหว่างครู แล้วก็นักศึกษาที่มาเรียนพิเศษกับครูด้วยกันนะคะเกรกอร์ผู้เป็นนักเรียนนั้นจะมีข้อสงสัยอะไรบ้าง
Explication.
À tout de suite. Gisèle dit à tout de suite.
Oui, Geneviève va partir du bureau dans quelques minutes. Elle va donc arriver bientôt chez Gisèle. Elle va arriver tout de suite. Alors Gisèle dit à tout de suite.
Et à tout à l'heure.
Oui, à tout de suite, à tout à l'heure, c'est presque la même chose.
C'est la même chose?
Eh bien, si j'arrive dans quelques minutes, je dis à tout de suite. Si j'arrive dans une heure ou dans 2 heures, je dis à tout à l'heure. Et si je viens demain, je dis à demain.
Ah oui, au revoir, à demain.
À demain.
ท่านผู้ฟังคะในช่วงของ explication ช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างสำคัญ ที่เราจะใช้กันในชีวิตประจำวันนะคะ นั้นอาจจะต้องมีการอธิบายกันยาวนิดหน่อย เมื่อจิซันโทรศัพท์กับเจนวีเอฟแล้วก่อนวางหูเธอพูดว่า à tout de suite à tout de suite ซึ่งเกรกอร์มีปัญหาไม่เข้าใจในเรื่องการใช้เท่าไหร่ ครูจึงอธิบายว่า Geneviève va partir du bureau dans quelques minutes Geneviève จะออกจากที่ทำงานในอีก 2-3 นาทีนี้ คือเวลาอันใกล้นี้นะคะ Elle va donc arriver bientôt chez Gisèle เธอก็คงจะต้องถึงบ้าน Gisèle ในไม่ช้า Elle va arriver tout de suite. เธอจะไปถึงอีกเดี๋ยวเดียวเอง Alors Gisèle dit à tout de suite. ดังนั้น Gisèle จึงพูดว่า à tout de suite. ลูกศิษย์เลยถามเกี่ยวกับสำนวนการนัดหมายอื่นอีกว่า ถ้าอย่างนั้น à tout à l'heure ล่ะ Et à tout à l'heure ครูก็บอกว่า à tout de suite, à tout à l'heure, c'est presque la même chose. ก็เกือบจะเหมือนกันเลยนะ Presque แปลว่าเกือบจะ la même chose เหมือนกัน เกรกอร์ก็ถามว่า c'est la même chose เหมือนกันเหรอครับ tout de suite กับ à tout à l'heure เป็นเรื่องเดียวกัน ครูอธิบายบอกว่า คือที่จริงแล้ว ถ้าเราดูอย่างลึกซึ้งจะไม่เหมือนกันเท่าไหร่นะคะ เธอก็เลยอธิบายว่า si j'arrive dans quelques minutes ถ้าครูจะมาถึงในอีก 2-3 นาทีนี้นะ je dis à tout de suite ครูก็จะใช้ว่า à tout de suite. Et si j'arrive dans une heure ou dans 2 heures แต่ถ้าหากว่าครูจะมาถึงในอีก1 หรือ 2 ชั่วโมง je dis à tout à l'heure ครูก็จะพูดว่า à tout à l'heure. Et si je viens demain แล้วถ้าหากครูจะมาถึงพรุ่งนี้ je dis à demain ครูก็จะใช้คำว่า à demain นักเรียนหนุ่มก็เลยถือโอกาสลากลับเลยนะคะ โดยใช้ภาษาสำนวนที่ครูอธิบายให้ว่า au revoir, à demain เรื่องของการร่ำลาที่เราพบมาเนี่ยค่ะ เมื่อสักครู่เรียนให้ทราบแล้วว่าเป็นเรื่องสำคัญ ที่เราจะใช้กันในชีวิตประจำวัน ดังนั้นมาทำความเข้าใจด้วยกันนะคะ การนัดหมายว่าเดี๋ยวพบกันนะอีกแป๊บเดียวทำนองนั้น กับในการที่จะบอกพรุ่งนี้พบกันใหม่เป็นต้น เป็นภาษาที่พบกันมากที่สุดที่เรียนให้ทราบแล้วค่ะ จึงได้รวบรวมไว้ให้ในท้ายเอกสารหน้า 109 กรุณาสังเกตด้วยกันเลยนะคะคำแรกที่ให้ไว้ à tout de suite เขียนว่า à tout de suite แต่ออกเสียงเป็นภาษาฝรั่งเศสที่เขาใช้กันคือ à tout de suite à tout de suite อีกเดี๋ยวเดียวพบกันคำต่อมาสำนวนนะคะคือ à tout à l'heure à tout à l'heure เช่นที่คุณครูอธิบายว่าถ้าครูมาในอีก1 หรือ 2 ชั่วโมง เวลามันห่างออกไปแล้วนะคะ จะใช้ à tout à l'heure à tout à l'heure เราจะทำเสียงเชื่อมค่ะ เป็น à tout à l'heure ดังนั้นในช่วงตอนนี้ ถ้าหากว่าเรานัดกับเพื่อน เราวางหูโทรศัพท์แล้วเราจะไปพบเขาเนี่ยพอวางหูโทรศัพท์จะไปพบ เราก็บอกว่า à tout de suite แต่หากเวลามันผ่านไปสักครึ่งชั่วโมง หรือว่าสักชั่วโมง2 ชั่วโมง เราจะใช้ว่า à tout à l'heure อันนี้เข้าใจนะคะ อีกสำนวนหนึ่งในการนัดหมายเช่นกัน เราจะบอกว่าอีก2-3วันพบกันหรือว่าพบกันในเร็วๆนี้ เราจะใช้ว่า à un de ces jours à un de ces jours แต่ถ้าหากว่าเราบอกว่าในไม่ช้าพบกันนะ เรายังไม่ทราบกำหนดว่าจะพบกันเมื่อไหร่ เราใช้ à bientôt à bientôt นี่ในรายการของเราอย่างเช่นเราจะพบกันทุกๆสัปดาห์ เพราะนั้นวันนี้พอเราau revoir กันแล้ว สัปดาห์หน้าพบกันใหม่ เราใช้ว่า à la semaine prochaine à la semaine prochaine คือสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ เราจะใช้อย่างนั้นนะคะ แล้วนอกจากนั้นถ้าเราทราบว่าวันต่างๆทั้ง7ของสัปดาห์นั้น เราจะพบกันวันไหน เราจะใช้ à นำหน้าวันต่างๆ ตัวอย่างเช่นถ้าเราบอกว่าวันจันทร์พบกันนะ เราจะใช้ à lundi วันพฤหัสบดีพบกันนะ ก็ใช้ à jeudi ดังนั้นท่านผู้ฟังจะมีนัดกับใคร ในวันไหนๆของสัปดาห์ใช้ à กับวันต่างๆนั้นง่ายมากๆเลยค่ะ ลองนะคะถ้าหากว่าพบกันใหม่วันอาทิตย์ จะใช้ว่าอะไรคะ À dimanche à dimanche แต่ทีนี้ถ้าไม่ทราบว่าจะพบกันอีกเมื่อไหร่ เจาะจงลงไปไม่ได้ แต่คงได้พบกันแน่นอน เราจะบอกว่า à la prochaine à la prochaine หรือบางทีเขาก็บอกว่า à la prochaine fois ขอให้หัดใช้ให้คล่อง โปรดสังเกตในสิ่งที่ได้ให้เป็นความหมายในหน้า 109 นี้นะคะ เพราะว่าที่เรียนให้ทราบสักครู่นี้เป็นภาษาที่พบกันมากที่สุดในชีวิตประจำวัน ส่วนคำศัพท์อื่นที่น่าสนใจให้เป็นข้อสังเกตไว้ด้วยก็คือคำว่าเรื่องเดียวกัน สิ่งเดียวกัน ใช้ว่า la même chose แล้วก็มีตัวอย่างอื่นนะคะที่อยากจะเสนอแนะคือ sortir ou rester c'est la même chose pour moi จะออกไปเที่ยวหรือจะอยู่บ้าน มันก็เหมือนกันนั่นแหละสำหรับฉัน เราใช้คำว่า la même chose แล้วก็บอกว่า à tout de suite et à tout à l'heure c'est presque la même chose mais ce n'est pas la même chose พอเข้าใจไหมคะ บอกว่า à tout de suite กับ à tout à l'heure นั้น c'est presque la même chose มันเกือบจะเหมือนกัน mais ce n'est pas la même chose แต่มันไม่เหมือนกันกรุณาดูตัวอย่างแล้วคงจะเข้าใจขึ้นนะคะ อีกสำนวนหนึ่งในการที่เราใช้ dans ที่เราพบกันมานั้น dans บวกกับสถานที่แปลว่าในสถานที่นั้นๆ แต่ยังมีใช้กับเวลาแปลว่าภายในช่วงระยะเวลานั้นๆ หรือแปลว่าอีกจำนวนวันนั้นๆ เคยให้คำอธิบายไว้บ้างแล้วนะคะ อย่างตัวอย่างอื่น Je vais finir ce travail dans une semaine ฉันจะทำงานชิ้นนี้เสร็จภายใน1สัปดาห์ Ma tante arrivera dans 2 jours. คุณป้าจะมาถึงในอีก2วันนี้ ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้ในรูปของคำกริยาในตรงที่เรียกว่า temps futur หวังว่าคงจะเข้าใจในเรื่องราวของการใช้ภาษาที่นำมาให้เป็นข้อสังเกตไว้ท้ายหน้า 109 นะคะ ตอนนี้เรามาฟัง dialogue ระหว่างเกรกอร์กับคุณครูด้วยกันค่ะ
À tout de suite. Gisèle dit à tout de suite.
Oui, Geneviève va partir du bureau dans quelques minutes. Elle va donc arriver bientôt chez Gisèle. Elle va arriver tout de suite. Alors Gisèle dit à tout de suite.
Et à tout à l'heure.
Oui, à tout de suite, à tout à l'heure, c'est presque la même chose.
C'est la même chose?
Eh bien, si j'arrive dans quelques minutes, je dis à tout de suite. Si j'arrive dans une heure ou dans 2 heures, je dis à tout à l'heure. Et si je viens demain, je dis à demain.
Ah oui, au revoir, à demain.
À demain.
ได้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็คงจะมีการใช้การนัดหมายได้อย่างถูกต้องเลยนะคะ ทีนี้ก็มาถึงวันงานคือ l'anniversaire de Gisèle งานวันเกิดของ Gisèle แล้วล่ะค่ะ กาแอลก็ได้รับเชิญให้ไปร่วมงานด้วย เพื่อเป็นเพื่อนกูดูนั่นเอง เพราะว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ เด็กๆก็คงจะเหงานะคะ เรามาฟังสองสาวพูดถึงใครสักคนหนึ่งค่ะ
Gudule et Gaël.
Tu connais la grosse là-bas?
C'est Geneviève, une collègue de maman.
Tu as vu ses chaussures? On ne porte plus de talons aiguilles, surtout à son âge.
Elle a le même âge que maman.
Elle pourrait passer pour sa sœur aînée. Elle est mariée?
Je ne pense pas. Tu ne veux pas manger quelque chose?
Tiens, Guillaume est tout seul.
Oui, Giovanna est partie en Italie.
C'est bon ce truc. Qu'est-ce que c'est? Je ne connais pas.
C'est du tarama, je crois.
เราคงได้มีโอกาสได้ร่วมฟังเสียงคนเขาคุยกันในงาน L'anniversaire de Gisèle ด้วยกันเนี่ยนะคะได้ยินเสียงแก้วกระทบกันได้ยินเสียงคนคุยกัน แต่สองสาวนี่มานั่งพูดถึงคนคนหนึ่ง
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
กาเอลเห็นหญิงอ้วนคนหนึ่ง
กระทรวงศึกษาธิการ
La grosse dame ก็ถามว่า Tu connais la grosse là-bas? เธอรู้จักผู้หญิงอ้วนตรงนู้นไหมคำว่า gros grosse แปลว่าคนตัวอ้วนนะคะอ้วนด้วยไขมันอะไรประเภทอย่างนั้น แต่ถ้าหากว่าคำว่า grand แปลว่าสูงนะคะ Là-bas แปลว่าตรงโน้น ได้รับคำตอบจากเพื่อนว่า c'est Geneviève Geneviève นะจ๊ะ การบอกให้รู้จักการแนะนำเราจะใช้ง่ายๆเช่นนี้แหละค่ะว่า c'est แล้วก็ตามมาด้วยบุคคล c'est Geneviève หรือจะใช้ verbe s'appeler ก็ได้ c'est Geneviève elle s'appelle Geneviève แล้วขยายความต่อว่า une collègue de maman เป็นเพื่อนร่วมงานของแม่น่ะ คงจำกันได้นะคะ un collègue หรือว่า une collègue เขียนเหมือนกันแปลว่าเพื่อนเพื่อนร่วมงาน แกแอนก็เลยวิจารณ์ว่า Tu as vu ses chaussures? นี่เธอเห็นรองเท้าของเจ้าหล่อนไหม On ne porte plus de talons aiguilles. เขาไม่สวมรองเท้าส้นแหลมกันอีกแล้วล่ะ คำว่า talon แปลว่าส้นรองเท้า aiguille ตามติดแปลว่าเข็ม เมื่อเราใช้ des talons aiguilles คือรองเท้าส้นแหลมนะคะ แกแอนก็ยังบอกอีกว่า surtout à son âge โดยเฉพาะอายุอย่างเขานะ คือมีอายุป่านนี้แล้วไม่ควรจะสวมรองเท้าส้นแหลมอย่างนี้ กิดึงก็เลยบอกว่า Elle a le même âge que maman นี่เป็นสำนวนที่อยากให้นำไปใช้นะคะ ในการที่จะบอกว่าใครมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน Elle a le même âge que maman เขาอายุเท่าแม่เลยล่ะจ๊ะ แสดงว่าดูท่าทางมีอายุแท้ที่จริงแล้ว อายุเท่าแม่ ยังไม่แก่สักหน่อยหนึ่ง คือดูแล้วจีแซนยังสาวอยู่นะคะ ท่านผู้ฟังจำได้ไหมครับว่าจีแซนนั้นอายุเท่าไหร่ ถ้าจำไม่ได้ ลองเปิดเอกสารประกอบการรับฟังในหน้า 100 ค่ะ พอได้ยินว่าเจนวีเยฟ อายุเท่าแม่กาแอนก็บอกว่า Elle pourrait passer pour sa sœur aînée. เขาน่าจะเป็นพี่สาวคนโตมากกว่านะ คือไม่น่าจะมีอายุเท่ากัน ดูเหมือนกับว่ามีอายุมากกว่าจิแซนหลายปีทีเดียว แล้วก็ถามต่อไปว่า Elle est mariée? แต่งงานหรือยัง แล้วคำตอบว่า Je ne pense pas. นี่เป็นสำนวนอีกสำนวนหนึ่งในการที่บอกว่า ฉันไม่คิดว่าเป็นอย่างนั้น ไม่คิดว่าใช่ Je ne pense pas. แล้วกิวดูในฐานะเจ้าของบ้านก็บอกว่า Tu ne veux pas manger quelque chose? เธอไม่อยากจะทานอะไรบ้างเหรอจ๊ะ เพื่อนสาวไม่ตอบ แต่เหลือบไปเห็นกิโยมนั่งอยู่คนเดียวก็บอก Tiens, Guillaume est tout seul. อ้าวนั่นกิโยมอยู่ลำพังคนเดียวเหรอน่ะ การบอกว่าอยู่ลำพังอยู่คนเดียว เราจะใช้ tout เข้ามาขยายคำว่า seul. Il est tout seul แปลว่าอยู่ลำพังคนเดียวจริงๆ ไม่มีใครมานั่งอยู่ด้วยเลย กินก็เลยให้เหตุผลในการที่พี่ชายนั่งอยู่คนเดียวว่า Giovanna est partie en Italie. Giovanna ไปอิตาลีแล้วล่ะ ในการที่ใช้verbe partir ไม่ได้ว่ากลับไปเลยนะคะ คือเดินทางไปยังที่ใดที่หนึ่ง แล้วสังเกตเราจะใช้ préposition en กับชื่อประเทศ Giovanna est partie en Italie. แล้วก็ชวน หาของรับประทานกัน พอกาแอนรับประทานอะไรเป็นอย่างหนึ่งก็บอกว่า C'est bon ce truc. ไอ้นี่อร่อยนะ คำว่า bon ตามปกติว่าดี เมื่อ ขยาย บอกถึงอาหารแปลว่าอร่อยค่ะ คำว่า ce truc อันนี้เป็นเขาเรียกว่า le français familier คือใช้คนสนิทกันเท่านั้นนะคะ คือ cette chose, ce truc คือไอ้นั่นนะคะ C'est très bon votre repas ในความหมายอย่างนั้น อาหารคุณอร่อยมาก แล้วก็ ถามด้วยประโยคที่เราพบกันมากที่สุดเลย Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? อะไรอ่ะมันคืออะไร แล้วบอกว่าฉันไม่รู้จัก Je connais pas. Je ne connais pas. กุดุนก็เลยบอกนะคะว่า สิ่งที่เธอชิมไปนั้นคืออะไร C'est du tarama je crois. แสดงว่ากุดุนเองก็ไม่แน่ใจถึงใช้คำว่า je crois อันนี้เป็นชื่อขนมนะคะ tarama แล้วก็มีการ ยั่วเย้ากิโยม พูดถึงเพื่อนๆ ซึ่งเราจะมาฟัง dialogue ช่วงต่อไปด้วยกันค่ะ
Alors, Guillaume, je ne vois pas Giovanna ce soir.
Il est triste, le pauvre Guillaume.
Je ne connais personne. Il n'y aurait pas d'autres jeunes.
J'ai appelé Gontran.
Tu lui as dit que j'étais là?
Bien sûr, mais il partait à la campagne avec ses parents.
เราคงจะชินกับนิสัยของกาแอลแล้วนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยเกรงใจใครเท่าไหร่ ก็เดินเข้าไปหากิโยมเพื่อจะนั่ง เพื่อจะยั่วเย้าเขาเห็นนั่งคนเดียวก็ยั่วว่า Alors Guillaume, je ne vois pas Giovanna ce soir. ว่าไงกิโยมฉันไม่เห็นโจวาน่าเลยนะ ทั้งที่รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าโจวาน่านั้นไปอิตาลีก็ยังอุตส่าห์มายั่ว กิโยมไม่แยแสเท่าไหร่อ่ะ กาแอลได้ยินเสียงเหนื่อยๆของเขาก็เลยพูดกับเพื่อนบอกว่า Il est triste le pauvre Guillaume. ดูเขาสิเขาเศร้านะกิโยมน่ะ นี่เรามีคำว่า le pauvre Guillaume แปลว่ากิโยมที่น่าสงสาร พอเห็นเพื่อนอยู่ตรงนั้นด้วย แล้วก็พี่ชายไม่แยแสก็เลยหันไปพูดกับเพื่อนซะแทนบอกว่า Je connais personne. ฉันไม่รู้จักใครสักคนเลยนะ คงจำรูปประโยคนี้ได้นะคะ Je connais personne. แล้วถามต่ออีกว่า ไม่มีวัยรุ่นคนอื่นๆอีกเลยเหรอเนี่ย Il n'y aura pas d'autres jeunes. งานของแม่เพื่อนมองไปเห็นแต่คนต่างวัยกันมาก กิดุนก็บอกว่า J'ai appelé Grégoire et Gontran. ได้พบ verbe appeler อีกแล้วนะคะ หมายถึงโทรศัพท์ เธอก็บอกว่า ฉันโทรศัพท์ไปหาเกรกัวกับกงทองแล้วนะ Mais ils ne sont pas libres. แต่เขาไม่ว่าง เพื่อนที่ชื่อเกรกัวไม่ใช่เกรกอร์นะคะ ที่เรียนภาษาฝรั่งเศสไปพร้อมกับเรา Libre แปลว่าว่าง นั้นถ้าหากว่า je ne suis pas libre ฉันไม่ว่าง พอได้ยินว่าเพื่อนโทรศัพท์ไปหากงทอง แล้วไม่ว่างก็ย้ำว่า même Gontran คือกงทองเองน่ะเหรอก็ไม่ว่างเหมือนกัน แล้วก็ถามว่า Tu lui as dit que j'étais là? แล้วเธอบอกเขาหรือเปล่าว่าฉันอยู่ที่นี่ด้วย คือสนิทกันมากเป็นพิเศษ ถ้าบอกว่าฉันมาเนี่ยเขาต้องมาแน่ๆเลย กุดุนก็บอก bien sûr บอกสิจ้าบอกแล้วบอกแน่ๆเลย แล้วอธิบายว่า Il partait à la campagne avec ses parents. แต่เขาต้องไปบ้านนอกกับพ่อแม่เขาจ้ะ ไปกับพ่อแม่ย่อมสำคัญกว่า แล้วก็ยังเป็นวัยรุ่นด้วยนะคะ เรามาฟัง dialogue ในบทนี้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Tu connais la grosse là-bas?
C'est Geneviève, une collègue de maman.
Tu as vu ses chaussures? On ne porte plus de talons aiguilles, surtout à son âge.
Elle a le même âge que maman.
Elle pourrait passer pour sa sœur aînée. Elle est mariée?
Je ne pense pas. Tu ne veux pas manger quelque chose?
Tiens, Guillaume est tout seul.
Oui, Giovanna est partie en Italie.
C'est bon ce truc. Qu'est-ce que c'est? Je ne connais pas.
C'est du tarama, je crois.
Alors, Guillaume, je ne vois pas Giovanna ce soir.
Il est triste, le pauvre Guillaume.
Je ne connais personne. Il n'y aurait pas d'autres jeunes.
J'ai appelé Gontran.
Tu lui as dit que j'étais là?
Bien sûr, mais il partait à la campagne avec ses parents.
เราได้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็คงจะทำให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะ อย่างน้อยสุดในวันนี้เราได้สำนวนที่ je connais pas je crois แล้วก็เป็นการที่เราใช้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ seul เราจะขยายว่าอยู่ลำพังจริงๆแต่ผู้เดียว เราจะใช้ tout เข้ามาอย่างเช่น Guillaume est tout seul แล้วนอกจากนั้นแล้วเกี่ยวกับเรื่องของบุคลิกลักษณะของแต่ละคนในตอนนี้ก็ทราบนะคะว่ากาแอนเป็นคนนิสัยที่ชอบยั่วเย้าคนและเป็นคนที่ค่อนข้างนักเลงโตไม่ค่อยจะเกรงกลัวใครเท่าไหร่นะคะส่วนเจวาน่านั้นเป็นคนที่อ้วนกลมถึงได้ใช้คำว่า la grosse เราได้ศัพท์เพิ่มใหม่คือคำว่า talon แปลว่าส้นรองเท้า aiguille แปลว่าเข็มอย่างเข็มเย็บผ้าอะไรอย่างนั้นนะคะเวลาที่ในภาษาไทยเราก็เรียกบอกว่ารองเท้าส้นเข็มคืออย่าไปคิดลึกว่าโอ้โหเข็มมันบางๆหมายถึงที่เขาเรียกส้นแหลมแหลมมากๆเลยโดยเฉพาะสำนวนที่อยากจะให้จำคือ le même âge que คือมีอายุเท่าๆกับคนนั้นคนนี้นะคะเราใช้ le même âge คำว่า âge แปลว่าอายุนะคะสำนวนที่ในการที่เราบอกว่าเราไม่ทราบเราไม่รู้หรอกไม่คิดว่าอย่างนั้นอย่างนี้ je ne pense pas je ne pense pas อย่างเช่นถามบอกว่าในการที่เราจะเดินทางไปจันทบุรีนั้น เราน่าจะขึ้นรถไฟไปนะ คนตอบบอก je ne pense pas ฉันไม่คิดนะว่าจะเป็นไปได้ je ne pense pas นอกจากนั้นเราสามารถใช้ได้ว่า je ne crois pas ฉันไม่เชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นไปได้ ดังนั้นเรื่องของภาษาอย่างที่เคยได้เรียนให้ทราบแล้วเขียนศัพท์สำนวนต่างๆอยู่ในพวกเดียวกันจะทำให้เราได้รู้จักสำนวนต่างๆมากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้มีข้อสังเกตในการใช้ภาษาอยู่บ้าง คำว่าอ้วน ได้พบมาแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะ gros เป็นเพศชาย ถ้าเป็นเพศหญิงออกเสียงว่า grosse มี s สองตัว ตรงกันข้ามคำว่า mince เขียนเหมือนกันทั้งเพศหญิงและเพศชาย แปลว่าผอมบาง นี่ pauvre ขีดเส้นใต้ไว้ให้ จะเห็นว่าอยู่หน้าคำนาม แปลว่า ที่น่าสงสาร Le pauvre Gaston กัสตงที่น่าสงสาร แต่ถ้าใช้ว่า Gaston est pauvre แปลว่ากัสตงนั้นยากจน แต่ใน dialogue มีจำนวนการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสาร แล้วก็มี verbe ต่างๆ ดังนั้นเพื่อฝึกการใช้ภาษาของเรา ขอให้ท่านผู้ฟังพูดตามนะคะ
Tu connais la grosse là-bas?
Elle a le même âge que maman. Je ne pense pas. Tu ne veux pas manger quelque chose? Il est triste, le pauvre Guillaume.
Je ne connais personne. Il n'y aurait pas d'autres jeunes.
ได้ขอฝากเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ สำนวนที่น่าจะจดจำก็คือ je ne pense pas ฉันไม่คิดว่าเป็นอย่างนั้น je ne pense pas กับ je connais personne ฉันไม่รู้จักใครเลย ดังนั้นคำว่า ne personne ne pas ne rien เวลาที่เป็น temps passé composé จะใช้เหมือนกัน คือจะทำแซนด์วิชนะคะ อย่างที่เรียนให้ทราบ เราก็จะเอา verbe อยู่กลาง นั้น je ne connais pas je ne connais rien je ne connais personne ท่านผู้ฟังคะอย่างที่เรียนให้ทราบทุกครั้งเลยว่าการเรียนภาษาต่างประเทศควรจะต้องหัดพูด หัดออกเสียง ถ้าหากว่าเวลาที่ฟังรายการวิทยุของเรานี้ อยู่คนเดียวก็หัดอ่านออกเสียง ถ้าเป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษามีเพื่อนที่เรียนด้วย ลองอ่าน dialogue กันนะคะ แล้วก็ทำเสียงพยายามให้เหมือนกับเจ้าของภาษา ดังนั้นจึงพยายามที่จะให้ท่านผู้ฟังได้ หัดออกเสียงตามไปด้วย เราจะได้ยินเสียง แล้วก็นอกจากนั้น ในสิ่งที่เราจะเรียนภาษานั้น อยากจะฝากว่าแล้วภาษาไทยของเราล่ะคะ ท่านผู้ฟังพูดมีตัวกล้ำหรือเปล่า ตัวรอเรือขณะนี้หายไปแล้วหรือยัง ฝากด้วย อย่าลืมนะคะ เราจะพูดภาษาต่างประเทศได้ชัดเจน ถ้าภาษาแม่ของเรา เราสามารถพูดได้อย่างชัด ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ Au revoir, à la semaine prochaine.
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net